ทำความเคารพ ผู้บัญชาการทหารเรือ ทางหน้า ผู้นำ ลุก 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 เอา
ท่าน ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ท่านหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบ เพื่อนข้าราชการและทหาร ที่รักทุกท่าน การมาตรวจเยี่ยมหน่วยของกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบในวันนี้ ถือเป็นความตั้งใจหลังจากที่ผม มารับหน้าที่ผู้บัญชาการทหารเรือ ซึ่งพื้นที่นี้นับเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญ เป็นที่ตั้งของหน่วยกำลังหลักที่สำคัญของกองทัพเรือ ทั้งในส่วนกำลังรบ ส่วนยุทธการ และส่วนการศึกษา โดยมีกำลังพลของกองทัพเรือ ปฏิบัติงานในพื้นที่นี้เป็นจำนวนมาก ผมขอขอบคุณกำลังพลทุกหน่วย ในพื้นที่สัตหีบ ที่มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น นับตั้งแต่ที่ผมได้มอบนโยบายผ่านระบบ VTC เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ให้กับหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือ และหน่วยเฉพาะกิจที่ผ่านมานั้น ผมมีความตั้งใจ ในการมาเยี่ยมคนขวัญ หน่วยใน และมีโอกาสใกล้ชิดกำลังพลหน่วยห่างไกลมากยิ่งขึ้น ทุกหน่วย ในกองทัพเรือ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในประเทศหรือหน่วยงานต่างประเทศ ผมถือว่าทุกหน่วย มีความสำคัญ กันทุกหน่วย ทั้งนี้เนื่องจากองค์ประกอบสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนกองทัพเรือ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจที่ได้รับ มอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ก็คือ หน่วยงานทุกหน่วยงานในกองทัพเรือนั่นเอง สำหรับนโยบายที่ผมได้มอบให้กับทุกหน่วยตามที่ได้มีการแถลงไปแล้วนั้นเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ กำลังพลทุกนายของกองทัพเรือ จะต้องช่วยกันขับเคลื่อน อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป ดังนั้น การปฏิบัติหน้าที่นับต่อจากนี้ไป ผมขอให้กำลังพลทุกคน ยึดมั่น และมีอุดมการณ์ในการทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีความ วิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และดำรงตนอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการที่ทำให้ กองทัพเรือ มีพลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นก็คือ ทุกหน่วยจะต้องทำงาน ด้วยความ สมัครสมาน สามัคคี มีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่ และมีเป้าหมายเดียวกันคือ การปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ และราชนาวีที่เรารัก ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยคุณลักษณะของความเป็นชาวเรือ ที่ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม มีความอดทน และมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผลของการปฏิบัติในทุกภารกิจ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้เป็นอย่างดีตลอดไป ทั้งนี้ผมขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยยึดถือประโยชน์ของกองทัพเรือเป็นที่ตั้ง เพื่อร่วมกันเสริมสร้าง และพัฒนากองทัพเรืออันเป็นที่รักยิ่งของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงสืบไป
ตรงแล้ว ขยับ ยกอกอก